รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel กันอีกแล้ว แดง เอ ไอ ขาวผู้เล่น PlayOK ไปครับ ไปดูแต้มบุกในกระดานนี้พร้อมๆกันเลย ดูว่าแต้มในกระดานนี้จะถูกใจสายบุกกันหรือเปล่าครับผม เอาละเดี๋ยวเรามาดู เอ ไอ สายบุกเล่นกัน ขึ้นเม็ดมาประจำการ จังหวะนี้จับม้ามาตำแหน่งนี้ เปิดมาเบี้ยคู่ขวา เอ ไอ แทงเบี้ยสวนไปเลย มาเลือกใช้ม้าโยงขวา สายบุกมาสู้กับ เอ ไอ เอ ไอ ตั้งรับด้วยม้าเทียม โอ้โห คู่นี้ น่าศึกษาครับ การสู้ระหว่างม้าเทียมกับม้าโยงขวานี่ โอ้โห หลากหลายแต้ม จังหวะนี้เดินเรือมากดหน้าขุน เอ ไอ เลย โอ้โห ทำไงดี เอ ไอ กลัวหรือเปล่าช็อตนี้ ไม่กลัวครับ เดินโคนไปก่อนแล้วกัน อ่า จังหวะนี้ หมุนม้าเปิดทางเรือ ดูว่ามีแต้มอะไรซ่อนอยู่สำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ไม่กลัวครับ อ่ะ เปิดเป็นเบี้ยคู่ขวาม้าเทียม เติมโคน โอ้โห ใช้สามเบี้ยบุกไปเลย ดูว่าจะทำอะไร จังหวะนี้สำหรับหมากสีขาวครับผม โอ้โห เลือกเดินโคน บุกเข้ามาแบบนี้ จะดีหรือเปล่าครับ เอฟ ซี เอ ไอ ช่วย เอ ไอ วิเคราะห์หน่อยครับ อย่างนี้ เอ ไอ มีแต้มศอกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน เอ ไอ เห็นอย่างนี้ โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยครับผม ทิ่มเข้าไป โคนทำไงดี ไม่หลบครับ กินตัดเปี้ยง พยายามที่จะเปิดหน้าขุน เอ ไอ โอ้โห แต่ความเหนียวนี่เรียกว่าไข่ในหินครับสำหรับขุน เอ ไอ กินแหวก เปิดอำนาจเรือ อ่า เอาละ มีเขาลางละ จังหวะนี้ กินเข้าไป ทำยังไงดีโคน โอ้โห แต้มนี้ เรียกว่าจุกอกเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK แม่จะบุกเขาครับ แต่โดนไอสวนเข้าไป อ่ะ กินเข้ามาเลย จำใจต้องใช้โคนแลกเบี้ย เพื่อเอาชีวิตรอด อ่ะ เสียบเข้าไป อุ้ย ใจเย็นครับแม่ โอ้โห เบี้ยขาวเริ่มมีน้ำโหครับผม โดนแต้มนี้ เอ ไอ เข้าไป ทำไงดีโคน สู้เลยแอด เอ ไอ สั่งสู้เลยช็อตนี้ กิน อ่าบุกกันได้อย่าง เหมือน เอ ไอ เหมือนหมากรุกเล่นง่ายกันไปเลยครับผมโอ้โหดูครับเนี่ย ไม่ติดไม่ขัดไม่คล่องเลยจังหวะนี้โอ้โหแต้มนี้มองจากดวงจันทร์ยังเห็นครับผม เอ ไอ จับม้าไม่รอช้าฟาดไป อ่าหรือว่ามีเจตนาเอาม้าแลกเรือเดี๋ยวเรามาดูกันโอ้โหเลือกกินเรือลำนี้ อ่าชั้นเชิงนี่ เหลือแดกจริงๆ เอ ไอ เราเอาละครับรับชมก็เป็นแนวทางกัน จังหวะนี้เรือมาอย่างไวเลย มีอะไรซ่อนอยู่ อ่ะ เน้นเหนียว เอ ไอ ครับผมเสิร์ฟมา โอ้โหแต่ละแต้มนี่รุนแรงทั้งนั้นเลยครับเนี่ย กิน เอาละ ขุนผูกเม็ด เอ ไอ มีคงมีคู่ซ้อนเรืออีกโอ้โห ผู้เล่นโอเคบอกว่าปล่อยเบี้ยริมให้กินเลยดอกนี้ช็อตนี้ เอ ไอ ซ้อนเรือ อือหืออ้าว ฟาดครับ รวบ จังหวะนี้ปล่อยเบี้ยริมเลยครับผมอ่ะกดหน้าขุน เอ ไอ ดีกว่า ให้เราก็กินครับผม ของฟรีนี่ มีอีกไหม จังหวะนี้เปิดลูกอ่าแลกเบี้ยกัน จะเอาขุน เอ ไอ อยู่ไหม ส่งกำลังใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK กัน โอ้โหโดนแต้มนี้สิโอ้โห ปาดเหงื่อเลยครับผม เหงื่อหน้าผากนี่แตกโซกเลยสำหรับผู้เล่น PlayOK แม่ร้ายจริงๆครับคิดว่าจะได้กิน เบี้ยฟรีซะแล้วดอกนี้ไม่ใช่เลยครับ แก้ไขยังไงดีอ่าก็มีแต้มซอครับผมเพี้ยเข้าให้กาครับเปล่า เอ ไอ เอ ไอ ก็เรียกว่า วิเคราะห์จนจบแล้วครับผมนะโอ้โหนี่จบคำนวณมาหรือเปล่าเนี่ย เอ ไอ ไม่ได้แอมง่ายๆครับโอ้โหอ่ะ ไม่ได้ก็ไม่เอาครับขึ้นเบี้ยมาก็ได้ เอ ไอ เก็บเม็ด ฟรีไปก่อน กิน เอาแล้วครับ มาทำไมโคน เดินเม็ดไล่ โคนเสียหลัก จับเรือผมฟาดไปทีหนึ่งโอ้โหเรือไอ้นี่เครื่องแรง จังหวะนี้ฮะลบ โดนเนี่ยตาม จิกเลยโคน โอ้โห เจอแบบนี้ดูครับเนี่ย หน้ากระดานเรียงหนึ่งเลยครับผม โคนขุนเรือ มาก็โอ้โห ขาหัก อย่างนี้ น่าร้ายจริงๆโครงสร้างมา ของ เอ ไอ นี่น่าศึกษาครับ เอ ไอ ก็เติมโคน แล้วผู้เล่น PlayOK ก็ไม่รู้ว่าจะเดินอะไรครับผมนะ ก็เดินเรือมากะจะกินโคนของ เอ ไอ แล้วก็มอบตัวณตำแหน่งนี้เลยสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับผมนะ ก็เห็นตาลุกจนนั่นเองนะครับผมนะ ก็สุดยอดจริงๆครับสำหรับโครงสร้างในการบุกในกระดานนี้นะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางกัน ก็มีลูกตีโต้ ลูกศอก ลูกสวน ครบเครื่องครับสำหรับเกมบุกของ เอ ไอ ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณพัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับ ชื่นชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยกดติดตาม เจอกันในกระดานหน้าครับ สหายนักโขกทุกท่าน